หนาวก็บ่นุ่งโส้ง ขายาว
ใส่ยัง
ยังกินยังซายน่ะ กินไปซัง
เรียด้วย
บักถั่ว
เอ๊ะ
แซ่บบ่
บอกกันไงไงบ้างใส่เกลือว่าบอกแค่
เบิ่งบักถั่วฮะ โอ้ บักถั่วแห้ว
คุยคุย
อ่า โอ้ เบิดแล้วบ่แจ่วเท่านั้นบ่
เบื่อเบื่อเลย
เฮือนเบิดแล้วบ่เฮือน ไปขึ้นเอาอีก เบิดแล้วบ่ข้าว
เบื่อเบื่อ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง วันที่สิบอ่า
เอาบุเนี่ย
กุมภาพันธ์พี่น้องมื้อนี้ก็
เว้เว้เอาข้าวมา
นี่
เอาปะ
แม่นบ่วะวันที่เก้าหรือวันที่สิบ
เออ ตัวเองคือยังหัวเองตัวห้าวข้าวเลยแม่
บรรยากาศการหนาวๆพี่น้อง เข้าห้าว นั่งพิงไฟพี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อฮะ
สวัสดี
นุกเพิ่นดีกว่า เออสบายดี
เอาไปบอกเจ้าบอกเจ้าอยากจ้ำเดี๋ยวเราโยกิน
ข้าวเบิดแล้วข้าวอยู่ข้างล่าง
จ้ำกินกับข้าว
ข้าวไม่ใช่ข้าวเบิดแหละ
อะไร
เอายังมาแจ้วบ่ นี่ข้าวในมือ อิหยังฮะแจ้ว โอ้อิ่มบ่เบิ่งดูฮะ ให้แจ้วฮะ
ดา ดาเลย
โอ้ แจ้ว สายจ้ำสาย
เย้
เด็กน้อยเขาจะจ้ำแจ้วพี่น้อง
อุ้ย เข้ากัน
เอา <laughs> หันไปพี่ดูหันไปพี่ดู เออหันไปพี่ <laughs> บ่เผ็ดบ่
มา
อ้าวกินน้ำกันละวะ ข้าวคำน้อยๆก็ย่านกินว่ะ จ้ำกินใช่ เออนี่นั่นละวะ
กุยกุยกุย กุยกุย มาแล้ว ตัวแป้งได้
เอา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 ตีกันเลยบ่นะฮะ น่ะสุมภายในไผเนี่ยไผใส่ สุมเข้าอีกไผฮะ สุมเข้าเออ หนาวพี่น้องโอ้ ลมพัดพี่น้อง อ๋อ อากาศเริ่มหนาวมา สองสาม มื้อแล้วพี่น้อง อาบแล้วบ่น้ำ
อาบแล้ว
อาบที่ไส
อยู่นะ
นะเออ ตัวซื้อนี่ไหน
ดีใจ
ชายอายุจักปีละ อายุจักปีละหกปีแล้วบ่ อายุหกปีแล้ว เออหนาวอยู่บ่สูงคือขาเดี๋ยวเบิ่งดูสูงฮะ
ข้าแล้ว
เห็นขาเดี๋ยวเบิ่งดู เบิ่ง <laughs> เอ้ยหนาวบ่ หนาวอยู่บ่หนาวแฮงบ่ พี่ถอยพิงไผพี่ถอยพี่ พิงไผพี่น้องอันหนาวแฮง ไปกัน อ่าสบายดีเด้อสบายดีสุขทุกคนเนาะ นั่งพิงไฟกับร้านทรายพี่น้อง สาวทราย อ่าควันไฟกะ เอาอาบน้ำบ่ โอ้พุ่นน่ะผู้สาวอาบน้ำพุ่นน่ะ <laughs> พ่อตัวไปใส่ใส่ พ่อตัวไปใส่
อยู่
อยู่เพื่อน
เอาเห็นไข่
ไข่นี่ใส่
ไข่ อยู่ในขี้ดิน
อยู่ใส่
อยู่ในขี้ดินเทียงเราแล้ว
อ๋อตัวคือบ่
เขาเขาย่างไปเขาเขาว่ายังเขาก้มเบิ่ง
บ่
ไข่
ไข่พี่สัง
ไข่ไก่
แม่นบ่ไข่ไก่
เอ้ย
อ่าตัวลายบ่
เขาเห็น ตัวหนึ่งหน่วยหนึ่ง
คือบ่มาต้ม
เขาเห็นอยู่ในโทรศัพท์ไข่บักใหญ่เลย
บ่ อ่าตัวคือบ่มาต้มกิน
ตานั่นทับบัวแตกเลย
บ่ <laughs>
ทับดิบ
ดิบเลย
อืมอืมทับบัวแตก
หน่วยใหญ่ส่ำใด
ช่ำกับปั้นดิ
ส่ำใดครับเบิ่งเอาเบิ่งส่ำใด
ช่ำกับปั้นรุ่นไร
นี่บ่ส่ำนี่บ่
อืม
ทางกำปั้นนี่ อ่า บ่แม่นบ่ซ้ำหัว
ช่ำกับปั้นนี่แล้ว
บ่ เอื้อยตัวใช่เอื้อยตัวเด้
อยู่ อยู่กรุงเทพ
อี อิหยังอยู่ไสนะ
อยู่ไกลอยู่เลย
อยู่ไส อยู่ไสเอื้อยตัวชื่อไส
ชื่อเงิน
ซื้อเงิน
เออชื่อเงิน
เอาผัวแล้วบ่เอื้อยตัว ยังโสดอยู่ เอ้ยเงินอยู่จักปีได้เงินตัว
มันได้เงินอะไรได้เงินหลายเลย
ป๊าดโต
มันขายน้ำปั้นก็เอาเงินให้
ป๊าดเงินเลยบ่
อืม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 ตอนหน่อยมันก็มาได้
บ่
อืม
ป๊าด หลายบ่มันได้เงินหลายบ่
อืมห้าปีพุ่นแล้วมันสิมา
โอ้ห้าปีพวกมันสิมาน่ะ
อืม
อืม เอาผัวแล้วบ่เอ่ยตัว
ยัง
ยัง
มาแล้วเขาเรานับเงินนะสิเป็นญาตินำแล้ว
บ่อ่าโต เอาหลายๆเด้อมาเพื่อเด้อเต็งนะ เอาหลายๆมาเพื่อเด้อเด้อ อืม หลายแฮงบ่เงินโตหรือว่าจังได
อืม
อืม ผิงไผพี่น้อง นั่งลงนั่งดีๆนั่งดีเด้ เด้ตั้งมานั่งพี่เนี่ยนะ ตั้งมานั่ง หนาวชีวิตของบ้านนอกประมาณนี้พี่น้อง มีอย่างมากมายเนาะเออนั่งลงนั่งลง คิดว่าตัวนอนนาบ่ได้นอนนาบ่ บ่
อืม มันไปโดนเขาอาบน้ำ
อาบน้ำซื่อ
อืมอาบน้ำนะ ไล่คุ้ยไล่คุ้ยแล้วมาอาบน้ำอันนี้
บ่ อ่า มีหยังเป็นหวัดบ่นะฮะ เบิ่งหูดังฮะ ใส่ อ่า <laughs> เป็นหวัดแฮงบ่ บ่ขี้มูกย่อยบ่ แข้งเป็นหยังเก่าหยังเลือดบ่นะฮะ ฮะ
หยด
อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
เฮ้ย
มาเว้ากับหลานชาย
เฮ้ยบักครับ
หลานชายหลานสาว ป้าพุ่นน่ะแฮงงามได้นางปือมาเบิ่งดูฮะสิไปไสบัดนี้ฮะ บ่
ไปออกนะ ไปหน้าไม่ใช่ อือที่เฮาก็ไปนะนี่เฮาก็
หลานสาวพี่น้อง นางอุ่นคำคนงาม รถไปซื้อให้นี่ฮะ บ่เบ้อ บ่ไปซื้อให้นะ บ่บอก อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้พี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาถ่ายแบบวิธีแบบ บ้านนอกพี่น้องอากาศหนาวๆเนาะมานั่งผิงไฟกับหลานชายแล้วก็หลานสาวพี่น้องก็ ถามเรื่องราวของหลานชายว่า อ่าหนาวแฮงสงขาด <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง อ่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัย ไว้หม้องนี้พี่น้องก็บ่มีหยังหลายพี่น้องไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องอากาศหนาวพี่น้อง ห้าโมงปลายแล้วพี่น้องตอนนี้ก็
น้ำเป็น น้ำเป็น